มาเขาใหญ่ทั้งที ถ้าไม่แวะน้ำตกเหวสุวัตมันก็เหมือนขาดอะไรไปอย่าง น้ำตกเหวสุวัตเป็นน้ำตกที่สวยนะครับ แต่ว่ามันต้องเดินทางไปประมาณสัก ห้ากิโลกว่าจะมาถึงตัวน้ำตกเนี่ย จากศูนย์บริการนักท่องเที่ยว อันนี้ไปตามทางลงน้ำตกเลย เนี่ยพอเดินมาเรื่อยๆข้างทางตอนนี้เรายังอยู่ข้างบนอยู่นะ เขาไม่ให้ลงบนข้างบนน้ำตกแต่ว่าเขาจะให้เดินอ้อม ลงไปด้านล่าง เนี่ยตรงนี้ก็เป็น ข้างทางเป็นป่า เป็นป่าที่เราจะเดินลงไปทางน้ำตก ก็เดินตามไปเลย นี่ก็พยายามจะให้ดูนะตอนนี้มันยังไม่เห็นเท่าไหร่หรอก เดินเดินไปนักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันนะ ก็พยายามจะถ่ายไม่ให้ติดคนนะ ไม่อยากไปรบกวนนักท่องเที่ยวคนอื่นเขาอ่าตรงนี้เห็นแน่หน่อยละ นี่ตรงนี้เริ่มเห็นชัด แต่ว่าเราก็ยังอยู่ข้างบนอยู่จริงๆมันใหญ่มากนะแต่ว่ามันไม่มีอะไรเปรียบเทียบ อ่าลองดู ตอนนี้น้ำไม่เยอะนะฝนยังตกไม่เยอะ น้ำตกมันก็จะเลย อ่ามองดูเหมือนแคบๆหน่อยแต่เวลาช่วงที่มันมีน้ำเนี่ย มันน้ำตกมันจะกว้างกว่านี้เพราะว่าน้ำมันเยอะ อันนี้ก็น้ำเล็กน้อย โอเคเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆมันจะเดินได้ไปจนถึงข้างล่าง ตอนเดินลงไม่เท่าไหร่ แต่ว่าตอนขึ้นมันน่าจะเหนื่อยเอาการเหมือนกัน ตรงนี้จะเป็นบันไดชันหน่อย ก็ถ้าเป็น คนสูงอายุหรือว่าคนที่ แข้งขาไม่ดีก็ต้องค่อยๆลงนะแต่ว่าจะมีราวบันไดให้จับ สำหรับคนที่เคยเดินบ่อยๆเคยออกกำลังกายก็สบายๆได้เงินนิดหน่อยสนุกดี ก็ยังลงไป เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาลงไปเรื่อยๆ ค่อนข้างชันหน่อย แต่คนที่ชอบสายลุยๆนี่โอเคเลย เนี่ย จะเห็นว่ามันชันมากเลยสองข้างทางก็จะเป็นเหมือนเป็นป่าไผ่ เนี่ยป่าไผ่โปร่งๆร่มรื่นข้างบนนี่มันคุมมาแทบจะไม่โดนแดดอะ โอเคลงตามนักท่องเที่ยว กลุ่มอื่นๆไป ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็จะคนจะเยอะหน่อย นี่ครับตอนนี้ลงมาถึงข้างล่างแล้ว แล้วก็เดินไปอีกประมาณสักห้าสิบเมตรได้มั้ง เนี่ยก็เห็นน้ำตกอยู่ข้างหน้า เป็นไงครับถ้าเทียบกับคนนี่ใหญ่นะน้ำตกเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรเปรียบเทียบแบบเมื่อกี้นี่มันก็จะ มองดูเหมือนกับว่าเอ๊ะเล็กนิดเดียว นี่เดินมาเทียบกับคน ใหญ่มาก นี่ครับสวยอลังการ ช่วงนี้น้ำน้อย น้ำมันจะลดลงมาเยอะเลย จะเห็นร่องรอยของน้ำนะ ถ้าช่วงฝนตกเยอะๆเนี่ย น้ำตกมันจะกว้างกว่านี้ น้ำนี่ไม่ไม่อนุญาตให้ลงเล่นนะ เพราะว่ามันอาจจะเกิดอันตรายได้ โอเค เราเดินไปรอบๆ รู้สึกว่ามันจะเดินเลาะไปได้ เห็นนักท่องเที่ยวคนอื่นเข้าไปเราก็ไปมั้ง ไปตามไป นี่ทางเดินก็จะเป็นหิน ไต่ไปบนหินเรื่อยๆ แต่สนุกนะ บางคนเขาก็จะมานั่งดูชมบรรยากาศชมอะไรชิวๆโน่นมีน้ำตกมาน้ำตกเล็กๆด้วยข้างๆเป็นไงสวยไหมโอเคเดี๋ยวเราไปต่อนะอ้าวทำไมไม่ไปอ่ามาแล้ว ตรงนี้จะเป็นหน้าผา เราจะเดินเลียบเลียบเพื่อที่จะไปดูน้ำตกใกล้ๆ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าผาหน้าผาข้างบนหน้าผาก็คือทางที่เราเดินมาเมื่อกี้เนี่ย นี่หน้าผาสูงอยู่นะ ทางเดินคือทางที่เราเดินมาเมื่อสักครู่เนี่ย นี่ตรงนี้ก็จะเป็นร่องรอยอารยธรรม ไม่รู้ว่าใครเขาเอาไม้มาค้ำไว้ทำไม เป็นการแก้เคล็ดหรือเปล่าไม่รู้ค้ำคูณอะไรประมาณนี้ ค้ำหินอายุยืนอะไรงี้ป่ะก็ไม่ค่อยเข้าใจ แต่ว่าน่าจะเป็นฝีมือทางท่องเที่ยวเนี่ยค้ำมาเยอะเลยค้ำก้อนหินไว้ นี่ก็ให้ดูบรรยากาศตรงนี้ ถ้ามาคนเดียวมันก็จะร้อนๆหน่อย แต่ว่าอันนี้ไม่ร้อนเพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะ นี่บรรยากาศแหงนให้ดูหน้าผาอีกสักครั้ง เสร็จแล้วหันหลังเดินไปต่อไปหาน้ำตก ตอนนี้น้ำตกอยู่ซ้ายมือนะ ลองเดินไปดู โน่นม่านน้ำ อันนี้เป็นม่านน้ำที่เคยถ่ายคลิปไปให้ดูแล้ว อันนู้นเป็นน้ำตกใหญ่ ไม่แน่ใจ ช่วงน้ำเยอะๆมันคงจะกว้างขึ้นกว้างขึ้นจนไอ้สองสองน้ำตกเนี่ยมันคงจะแผ่มาใกล้กัน นี่สวยมาก แต่ว่าขี้เกียจลุยน้ำมันจริงๆน้ำมันตื้นนะ ลุยไปมันก็จะเปียกรองเท้าเปียกอะไรหน่อย แต่ว่าก็เนี่ยมาถ่ายให้ดูแค่นี้ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ใครอยากจะดูใกล้ๆก็มาเที่ยวแล้วก็ลุยไปเอง สวยไหม เอาให้ดูเยอะเลย อ่ะทีนี้แพนมาทางด้านขวานะ จะให้ดู นี่ ปกติถ้าน้ำเยอะๆนี่มันน่าจะขึ้นสูง นี่ตรงนี้มีถ้ำด้วยเขาเรียกถ้ำลับ คนชอบมาถ่ายรูปกัน มุมสวยนะ เดี๋ยวอาจจะได้เห็นมุม มุมที่ถ่ายออกมาจากถ้ำ อ่าอันนี้แพนมาให้ดูจากหน้าผาลงมาถ้ำนี้ไม่ใช่ถ้ำเล็กๆนะถ้ำใหญ่เหมือนกันนะแต่ว่าเป็นถ้ำตื้นๆอันนี้อีกมุมหนึ่งของม่านน้ำน้ำตก งั้นมองมาจากข้างบนจริงๆมันจะได้มุมถ่ายรูปเยอะเลย แต่ว่าต้องมาดูเอาเองแล้วแต่แต่ละคนชอบมุมแบบไหน ก็ถ่ายเอาเลย นี่น้ำหยดลงมาถึงด้านล่างสวยไหมเรา อ้าวเดี๋ยวเดินกลับไปทางโน้น ไปแวะถ้ำซะหน่อยถ้ำเมื่อกี้เนี่ยเคยเห็นเขามาถ่ายมุมเป็นแบบอันซีนมากเลย อันนี้ถ่ายไปทางนักท่องเที่ยวนะนักท่องเที่ยวเยอะๆทางนู้น ส่วนมากเขาจะนั่งกันอยู่ทางนู้นก็จะมีบางคนที่อ้อมมาทางเนี้ย มันจะได้มุมแบบสวยๆเลย โอเคเราเดินย้อนกลับมาตรงค้ำคูณเหมือนเดิมนะไม้ค้ำคูณค้ำคูณหรือค้ำหินก็ไม่รู้ เรามาจะมีทางเนี่ยแยกไปทางถ้ำได้ เดี๋ยวลองไปดูนะมุมสวยอยู่นะ นี่ ถ้ำลับ เหวสุวัต ถ้าช่วงน้ำขึ้นนี่ดูจากร่องรอยแล้วน้ำมันน่าจะขึ้นไปถึงนู่นนะถึงก้นถ้ำ ตรงนี้ถ้าเกิดจะเข้ามาก็ต้องบุกมาถ้าช่วงที่น้ำเยอะๆนั่นเห็นร่องรอยน้ำไหม นู่นนะ นี่คนก็มาถ่ายรูปมุมนี้กัน ก็จะได้เห็นมุมถ้ำลับเหวสุวัต นี่มาหามุมกันเอาเองแล้วกัน เป็นไงสวยไหม
เดี๋ยวจะพามาชมถ้ำลับนะครับ ของน้ำตก
นี่ อันนี้หันไปทางค้ำคูณเหมือนเดิม
เหวสุวัต บริเวณน้ำตกเนี่ยมันจะมีถ้ำ
เดินไปเดี๋ยวจะหามุมถ่าย
ถ้ำลับอ่า คือปกติถ้าคนอยู่ข้างบนเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นนะครับ
นี่มุมนี้เขาเรียกมุมแอบมุมแอบแล้วค่อยๆโผล่หน้าออกไป
แต่ว่า ถ้าลงมาข้างล่างเนี่ย ตรงหน้าน้ำตกนะครับ
นี่เป็นไง
มันจะมีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่ง
สวยอลังการ
อันนี้เป็นถ้ำใหญ่มากเลย
แล้วแต่ แล้วแต่ใครจะหามุมแบบไหน
เวลาหน้าแล้งเนี่ย เวลาหน้าแล้งที่น้ำมันลดลงไปอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยมันเหมือนกับสามารถที่จะอยู่อาศัยได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าช่วงน้ำขึ้นมันก็คง
อ๋อเดี๋ยวพาเดินเข้าไปอีกทีนึง
อยู่ไม่ได้ เพราะเราดูร่องรอยน้ำแล้ว น้ำมันน่าจะท่วมถึง ไปถึงข้างบนนะครับ ถึงถ้ำ ถึงพื้นถ้ำ
จริงๆมันก็เป็นถ้ำไม่ลึกนะแต่ว่ามาได้มุมถ่ายรูปที่แบบสวยมากเลย
ตรงนี้ เหมือนกับมีใครก็เอา
และไอ้ไม้ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าใครเขามาค้ำไว้
พวกไม้พวกอะไรมาวางเรียงเรียงซ้อนๆกันไว้
ก็คงค้ำคูณเหมือนเดิม
นะครับ
เป็นเศษไม้ที่มันน่าจะลอยมากับน้ำตกกันละคนก็เลยเอามาจับตั้งตั้ง
ถ้ำนี้เป็นถ้ำใหญ่มากเลย เนี่ยครับ เราเดินมาให้ดูข้างในกัน
เนี่ยแต่ผนังถ้ำก็ยังมีไม้เล็กๆค้ำไว้
เป็นถ้ำใหญ่มาก เนี่ยเราดูจากร่องรอยของเศษไม้เศษอะไรแล้ว
นี่อันนี้เดินมาถึงก้นถ้ำเลยเนี่ยจะมีเศษไม้เศษอะไรเนี่ย
เอ่อ
ที่เวลาน้ำขึ้นแล้วน้ำน่าจะซัดมา
จะเห็นว่า ถ้าช่วงเวลาที่น้ำมันเยอะๆเนี่ยน้ำมันขึ้นมาถึงนี่นะครับพอรอยเศษไม้มันขึ้นมาถึงนี่
ซัดมากองกองรวมกันไว้เนี่ย
นะครับเป็นรอยเศษไม้ก็ไม่แน่ใจว่าตั้งแต่เมื่อไหร่แล้ว
โน่นครับ ก้นถ้ำ แค่นี้แหละ
เนี่ย ถ้ำก็จะมาสุดแค่นี้ ครับ เป็นถ้ำลับนะครับ แล้วตรงเนี้ย ก็จะเห็นน้ำตกเลยครับ
เนี่ยเราหันไปดูปากถ้ำอีกครั้งหนึ่ง
นู่นนะครับ
ฟึบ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 โน่นเห็นน้ำตกเล็กๆ
ครับ ก็ได้เห็นเป็นน้ำตกเลย นะครับ ขอบคุณครับ
โอเคได้เวลา กลับ ก็บรรยากาศ มีแมกไม้ร่มรื่น ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวช่วงน้ำน้อยๆอย่างนี้ก็สวยดีแต่ถ้าช่วงน้ำเยอะๆก็อาจจะลงมาตรงถ้ำนี่ลำบากหน่อย เพราะว่า น้ำมันน่าจะขึ้นสูงกว่านี้ ครับ เนี่ยแล้วก็มาแอบหามุมถ่ายวิดีโอสวยๆมาให้ได้ชมกัน โอเคนะครับน้ำตกเหวสุวัต ก็ให้เพื่อนๆได้ดูแค่นี้ก่อน ก็เดี๋ยวจะหา คลิปอื่นของเขาใหญ่มาให้ได้ดูอีก คลิปหน้า อ่าก็น่าจะเป็นน้ำตกเหวนรกนะ ตอนนี้ก็ไต่หินกลับไปเรื่อยๆ เอามาแอบดูมุมนี้อีกเนี่ยมีมุมให้ถ่ายรูปได้สวยเยอะเลย มุมนี้ก็โอเคนะ นี่เป็นไงกวาดลงมากวาดลงมา กวาดไปกวาดน้ำตกไป มานั่งชิวๆก็ได้นะแต่ห้ามลงเล่น โอเคมุมนี้ก็มุมกลับที่จะเดินไปตรงไอ้ทานน้ำไปดูทานน้ำไหล แต่ว่ามันต้องข้ามขอนไม้นี้ไปนะโอเคจบแค่นี้แหละ ขอบคุณครับ